ตัวที่สามเลยค่ะ
มันไม่ใช่ตัวที่สามหรอกคนดูดิ
ตัวที่เก้าสิบเก้านะคะ เออดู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 ทุกคน
อืม
ดูนะคะ
โอ้โห
มันเยอะมากโอ้โหร้อนร้อนร้อน
อืม มันยกล่องโอ้โห
ว้า ว อือหือ
มันยกล่องป่ะครับ
ตกไปแล้วจ้า ดู ดูมันอ้าปากสิ
มันไม่ใช่ มันใช่ปากมันที่ไหนล่ะ
นี่คือปากมัน มันอ้าปากโห
อ่าดี
โอ้ร้อนจัง
ๆร้อนจุง น่ากินจุง
ตอนนี้ฝนตกนะคะชิลมากค่ะ
ขอถามหน่อยครับกี่ปีคุณจะแกะเสร็จครับ
อ๋อ มัน มัน ไอตัวนี้มันแน่นมากเลยอะ
เฮ้ยก็กินไปทั้งไอ้นั่นมันดิ
ไม่เอา กลัวติดคออะ
มันมีแคลเซียมนะ
<laughs> ไปแล้วแหละ
ไอ้ จริง
ไปแล้วแหละ มีแคลเซียม
ไอ้ตัวเขาเรียกอะไรมันอะ
เปลือก
เออนั่นแหละมันมีแคลเซียมนะ
บอเชื่อ
เนื้อมันอะ เนื้อมันจะไม่ค่อยมีอะไร
ว้ายมดเต็มเลย อ่า
อ้าวเร็วเร็ว
โอเค เราก็จะแกะอุ๊ย
เร็วเร็วเร็ว
อุ๊ย
อ้าวจิ้ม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 เร็วเร็วเร็วเยอะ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  เอากิน
สวัสดีก่อน
กิน